สวัสดีครับ ผมนาย Naphat24 กลิ่นเกษรกุลครับ ผู้นำนักประชาธิปไตยประจำจังหวัดสระบุรีครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาอยู่ที่วัดถนนโค้งนะครับ กับรายการธรรมะกำลังใจนะครับ ที่จะมีมามอบให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ วันนี้เราได้รับเมตตานะครับจากหลวงพ่ออุ่นใจจิรสุโภ เจ้าวาดวัดถนนโค้งนะครับ ซึ่งได้มาพูดคุยสนทนาธรรมให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน วันนี้ได้อยู่กับท่านแล้วนะครับกราบนมัสการครับ
อืมเจริญพร
ก็ต้องบอกว่าในช่วงยุคโควิดอย่างนี้ครับหลวงพ่อ เราก็เลยได้มีโอกาสอยากจะให้หลวงพ่อได้มีโอกาสสนทนาธรรมในเรื่องของกำลังใจดีๆที่จะมอบให้กับญาติโยมในช่วงยุคโควิดอย่างเงี้ยครับ
ก็มันเป็นกันทั่วโลกเนาะยุคนี้
ครับ
ยุคโควิดของโลก ของเราก็ต้อง ตื่นตัวแต่อย่าตื่นเต้น
ครับ
ถ้าเราตื่นเต้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์โรคภัยมันก็คงไม่ได้ไปแค่เรามีสติ แล้วก็จับมือกันให้แน่นไม่ต้องไปโทษใครว่าใครผิดใครถูก ทำยังไงให้มันผ่านไป
ครับ
ตรงนี้แหละสำคัญ ถึงบอกว่าโซเชียลบางทีเสพมากก็ไม่ดี มันมีทั้งข่าวลวงข่าวหลอกกัน
ครับ
เราก็จะเครียดตามกระแสโซเชียลไปอีก
ครับ
พอจะทำมาหากินกันมาดีก็ทำมาหากินก็แย่อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าชั่วโมงนี้ทำวิกฤตให้เป็นโอกาส ที่ว่าเราจะมีเวลาที่อยู่กับบ้านมากขึ้น
ครับ
อยู่กับครอบครัวมากขึ้น แล้วก็ได้มาค้นหาตัวเองบ้าง เพราะว่าตอนโควิดไม่มาเราก็วิ่งทำงานหาเงินหัวเป็นเกลียวตัวเป็นน็อตเลย
ครับผม
เพื่อเอามาบำรุงชีวิต แต่อย่างที่บอกว่าเงินมันแค่อำนวยความสุขแต่ไม่เคยสร้างความสุขให้มนุษย์คนใดคนหนึ่ง เราก็ต้องหาความสุขที่แท้จริงที่เป็นขอไข่ ถ้าเราใช้กอไก่เนี่ยมันเป็นพวกหมูย่างกระทะดิบๆสุกๆกันไป
ครับ
มันก็เลยไม่จีรังสักทีบางทีในบ้านยังมีไม่มีรอยยิ้มให้กัน เพราะว่าพอไอหน่อยเดียวคนในบ้านก็จะมองแล้วไปไหนมา
อืม
ทำลุงทำลายกันซะไปหมด แต่ถ้าเกิดเราอยู่อย่างเข้าใจกัน มีอะไรให้กำลังใจกันมันก็จะผ่านทุกอย่างมาได้
ครับ อืม แล้วในยุคโควิดอย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่คนก็จะเก็บตัวกักตัวอยู่ที่บ้านเหรอครับหลวงพ่อมีอะไรจะแนะนำ
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือออกกำลังกายบ้างก็ดี
ครับ
ช่วงตอนเย็นๆบ่ายสามบ่ายสี่ไปแล้วเนี่ย จะได้วิตามินจากแสงแดดด้วย แต่ตอนนี้พายุมันก็มาหน้าฝนก็เข้ามาแล้วก็มันมาไว
ครับ
เราก็จะทำยังไงที่ว่า หนึ่งอย่าเครียดก่อน ถ้าเราเครียดแล้วร่างกายเราก็จะ drop ลงไปอีก
อืม
ภูมิต้านทานอะไรทุกอย่างก็จะ drop ลงไป
ครับ
บางทีไม่ได้เป็นโควิดหรอกเป็นไมเกรน
สุขภาพจิตเป็นหลัก
ใช่ เพราะว่าบางทีบางครั้งมันกลายอยู่อย่างระแวงทุกวันทุกวันเนี่ยแล้วตัวโควิดตัวใหม่มันก็ไม่แสดงอาการ
ครับ
แต่ถ้าเกิดสุขภาพเราแข็งแรงไอ้พวกนี้ก็อาจจะไม่มาก็ได้
อืม
ก็จะดีกว่า
แล้วในเรื่องของสมมติว่ากิจกรรมอยู่ที่บ้านเนี่ยฮะถ้าเป็นเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเงี้ยน่าจะ
อันนี้ก็ทุกวันทุกวันนี้พระอาจารย์ก็จะบอกกับญาติโยมที่ได้เจอกันว่า เอาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่แหละเป็นสิ่งที่ ชโลมจิตใจให้เราสงบให้เราร่มเย็นได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยจิตเราฟุ้งซ่านไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ก่อนนอนเอาอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วจบหนึ่งคือเราจบ
ครับ
ทำบนที่นอนก็ได้ อาจารย์คิดว่ามันจะน่ามีประโยชน์มากกว่าเพราะว่าเรามีสติแล้วเราพรุ่งนี้จะต้องมาทำอะไรก่อนจะต้องไป แก้ไขชีวิตเราตรงไหนให้มันดีขึ้น นี่คือเราได้สติเราไม่ต้องเสียสตังค์ให้ใคร
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไปฟูมไฟไปอะไรไปมันไม่มันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาได้ เพราะทุกคนก็รอตัวยากันอยู่
อืม
ถ้าตัวยามาเสร็จก็ ก็เหมือนอย่างอีกหน่อยก็จะเป็นโรค ประจำโลกเราอีกโรคหนึ่งเหมือนกันเหมือนไข้หวัดใหญ่เหมือนอะไรพวกนี้ นั่นแหละมันก็จะมีตัววัคซีนเข้ามาเราก็อีกหน่อยก็จะเป็นปกติ
ครับ ครับแต่อย่างในยุคโควิดอย่างเงี้ยฮะผมเชื่อว่าคนไทยขาดที่พึ่งทางใจเป็นหลักตอนนี้
ใช่อันนี้จริง
อืม
เพราะว่าจะทำมาหากิน ก็มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ
ครับ
คนจะไปเดินตลาดน้องตลาดนัดเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่รู้กลัวกลัวกลัวกันไปหมด
ครับ
ก็เลยคนขายก็เลยมาก แล้วการลงทุนชั่วโมงนี้ก็คือว่ามันเสี่ยงมาก เพราะไม่มีอะไรการันตีว่าวันนี้เราจะขายได้กำไรจริงหรือเปล่า
ครับ
มันก็เลยเกิดความเครียดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งจากเมื่อก่อนเนี่ยยังไงยังไงทำมาค้าขายของกิน มันก็ไปได้ของมันอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ให้เราทำยังไงก็มันก็ไปยาก
ครับ
เราก็ต้องพยายามว่าเอาทำยังไงต้องมีเทคนิคการตลาดต้องมี กุศโลบายของอะไรที่อร่อยเราก็ต้องช่วยกันคิด อย่าไปอยู่กับที่
ครับ
ชั่วโมงนี้ต้องทำการตลาดแน่นๆดวงเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือการพัฒนาสินค้าของเราให้มี คุณค่ามากขึ้นและอร่อยและราคาไม่สูงมาก
ครับ
เนี่ยเพราะว่าทุกคนก็จะเซฟรายจ่ายกันหมดชั่วโมงนี้
แต่อย่างหลวงพ่อที่หลวงพ่อแนะนำว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดวงเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แหละแต่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เป็นตัวเราเองแต่ผมเชื่อว่าทุกวันนี้คนน่าจะมองกลับมุม
ใช่ ใช่ ใช่
เป็นแปดสิบเชื่อเรื่องดวง
มัน
ยี่สิบเชื่อเรื่องของการ
มันก็เลยกลายเป็นว่าพระอาจารย์ไม่ได้บอกที่ไหนดีไม่ดีเนาะ
ครับ
แต่บางทีคนเรามันทุกข์ก็อยากจะหาสิ่งที่มันดับทุกข์ให้ได้
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่เปลือก ที่ว่าคนอื่นจะแนะนำไม่ว่าทางพระอาจารย์จะแนะนำว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่มันจะได้จริงหรือเปล่าก็ไม่มีใครบอกได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราสวดมนต์ไหว้พระเรามีสติละเราไม่ต้องเสียสตังค์ละ ชั่วโมงนี้มันมันมันเป็นแทบจะ ทุกคนที่ไร้ที่พึ่งด้วยจิตใจเนี่ยแหละ
ครับ
ผมบอกว่าจะทำยังไงกันที่ว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเราเป็นชาวพุทธ เราก็ต้องเอาหลักธรรมที่พระพุทธองค์ให้เรามา
ครับ
เอามาชโลมจิตใจตอนที่เราทุกข์นี่แหละเพื่อให้มันทุกข์น้อยลงไป
ครับ
แต่การสวดมนต์หรือการ นั่งสมาธิมันไม่ได้ทำให้เรารวยมันไม่ได้ทำให้โควิดไปแต่มันทำให้เรามีสติ เนี่ยถ้าเกิดเรามีสติแล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆไปตาม ตามกาลของมันเอง
ครับ แล้วอย่างอ่าช่วงโควิดอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกว่าคนขาดที่พึ่งเนี่ยส่วนใหญ่คนก็ต้องมาวัดอย่างนี้หลวงพ่อมีมาตรการป้องกันอะไรกับเขาไหมครับ
ใช่ อ๋อก็มีการคัดกรองก่อนแต่นี้ว่าตัวตัวใหม่แต่เราก็คัดกรองเหมือนเดิม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าจะให้ทำกิจกรรมเหมือนตอนที่โควิดจะไม่มาก็คงไม่ได้ทำก็คือว่าทุกคนก็ต้อง
อืม
safe อาจารย์ก็จะ save ทุกคนด้วย
ครับ
เพราะเข้ามาแล้วบางทีบางครั้งเราออกมาเราต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ ถ้ามีอะไรขึ้นมามันก็ไม่คุ้มค่า อาจารย์ส่วนมากถ้าเจอกันก็บอกว่าเอากลับไปสวดมนต์กลับไปขึ้นธูปที่บ้าน เพื่อความเป็นขวัญกำลังใจก่อน
ครับ อืม
เพราะว่าบางทีบางครั้งคนเรามาแล้ว ถ้าจะไม่บอกอะไรเลย เขาก็จะไม่มีกำลังใจออกไปสู้ข้างนอก
อย่างนี้ก็คือเหมือนได้แง่คิดดีๆกลับไปขวัญกำลังใจที่เขาอยากมาผมเชื่อว่าเขามาก็อยากจะได้กำลังใจดีๆจากพระอาจารย์นะครับ
ใช่ ใช่
อืมทีนี้อ่าผมย้อนไปครับในเรื่องของความสามัคคีของคนในสังคมที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหามันเกิดมากมายจนทำให้การแบ่งแยกกลุ่มเนี่ยออกมาเป็นสองกลุ่มด้วยกันหลวงพ่อมีแนวคิดหรือว่าหลักธรรมอะไรที่จะฝาก
จริงๆแล้วให้เรามองตัวเองก่อนเวลามีปัญหา
ครับ
ส่วนมากคนเราถ้ามีปัญหาขึ้นมาจะมองคนข้างหน้าเราหรือคนรอบข้างเรา
ครับ
ว่าเขาต้องผิดอะไรต้องผิด แต่จริงๆเราอาจจะเป็นที่เราก็ได้
อืม
เพราะเราไม่เคยมองว่าเราผิด
ครับ
ส่วนมากคนเราจะเป็นอย่างนั้นก็คิดว่าเราถูกหมด แม้กระทั่งพระก็ดี พ่อแม่ก็ดีบางทีพ่อแม่ก็บอกว่าลูกผิด
อืม
แต่พ่อแม่เคยเคยลงมาถามลูกบ้างไหมเคยรับฟังความคิดเห็นของลูกๆบ้างหรือเปล่า เพราะว่าเวลาไม่มี
ครับ
หาได้เงินกันตั้งแต่เช้าจนมืดเช้าจนมืดยิ่งคนในเมืองเนี่ยเดี๋ยวต้องรถติดบ้างละ เย็นกว่าจะมาถึงบ้านก็ทุ่มทุ่มสองทุ่ม
ครับ
มันก็เลยไม่มีเวลาที่นั่งคุยกันในบ้าน แล้วลูกจะไปอยู่ไหน แล้วสังคม ทุกคนนั่นแหละทำอะไรเพื่ออะไรต้องถามตัวเองให้ได้ ถึงบอกว่า สังคมเรามันขาดคุณธรรมจริยธรรมไปก็หลายอย่าง สมัยก่อน ทำไมต้อง ไม่ต้องฝากบ้านกับตำรวจ
อืมยังอยู่กันได้ใช่ไหมครับ
อ้าวเออ บ้านนี้ทำแกงนี้อ้าวบ้านนี้ทำต้มนี้เอามานั่งกินกันตรงแค่กลางบ้าน
ครับ
ก็คุยกันไปอ้าวเดี๋ยวฉันมานะฝากบ้านหน่อยนะ คนข้างบ้านก็ดูให้ เดี๋ยวนี้ใกล้บ้านใกล้กันแค่ไหนก็ยังคุยกันไม่ได้ แทบจะไม่ได้คุยกันด้วยซ้ำไปพอน้ำไหลหน้าผ่านหน้าบ้านขยะปลิวมาหน่อยกิ่งไม้ยื่นมาหน่อยก็ด่ากัน
อืม
ทะเลาะกันแล้วสังคมมันน่าอยู่แค่ไหน
ครับ
ก็ถึงบอกว่านั่นแหละคือเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาไม่ต้องไปโทษกัน หาเหตุที่ว่า จะทำไงให้มันจบ
ครับ
จะทำไงให้มันดีขึ้น อย่างที่บอกไงว่าถ้าเกิดเราคนเดียวเนี่ย เรามองความคิดเราเนี่ยมันถูกทุกเรื่อง
ครับ
แต่มันเหมือนขนตาที่อยู่ใกล้ลูกตาเราแต่เรามองไม่เห็นขนตาตัวเองก็ต้องให้คนอื่นช่วยมอง
ครับ
ก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะเดินมาด้วยกันและสร้างสิ่งดีให้กับผืนแผ่นดินนี้ให้กับสังคมนี้ เราก็ต้องยอมรับฟังความคิดกัน ใครผิดก็ขอโทษใครถูกก็ให้อภัยแล้วก็จับมือกันเดินต่อไป สังคมก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้น
สังคมเล็กๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเกิดจากครอบครัวเป็นหลักอย่างที่หลวงพ่อบอก
ใช่
ถ้าในครอบครัวเหมือนไม่ลงเอยกันหรือ ตกลงกันไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นจากตรงนี้
ใช่
จนทำให้สังคมเหมือนเริ่มเกิดปัญหาขึ้นก็เริ่มจากตรงจุดนี้นะครับ
ใช่
แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยวัดก็เป็นอีกส่วนหนึ่งไหมที่ช่วยในการขัดเกลาในจุดนี้
ก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าวัดนี่คือศูนย์รวมของชาวพุทธเราอยู่แล้ว
ครับ
บางทีทุกข์เท่าไหร่ก็คือเข้ามาไหว้พระมาขอพร แต่นี่คือแค่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่เปลือกจริงๆเนี่ย คือถือแก่นเนี่ยมันต้องอยู่ที่การปฏิบัติด้วย
ครับ
แต่มันก็หายากที่ว่าทุกข์แล้วจะไปนั่งปฏิบัติจะไปยุบหนอพองหนอมันก็ยาก
อืม
แต่เราจะทำยังไงให้เรามีสติอยู่ให้มากที่สุดดีกว่าในแต่ละวัน
ครับ
ถ้าจะบอกว่าให้มีสติทุกชั่วโมงทุกนาทีในขณะที่เราทำขณะที่เราปฏิบัติอยู่มันค่อนข้างจะยากจิตมันจะวิ่งอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็คือไม่ไม่ได้ล้างจิตทำไมเราต้องอาบน้ำทุกวัน
ครับ
ถ้าวันไหนเราไม่ได้อาบมันจะเหนอะหนะตัวไหมก็เช่นเดียวกันกับการปฏิบัติ
ครับ
แต่ไม่ต้องตึง บางทีตึงไปก็ไปไม่ได้ แต่หย่อนไปก็ไม่ดี
ครับ
ก็ต้องไปสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทาคือไม่ตึงแต่ก็ไม่หย่อน ปฏิบัติให้ต่อเนื่องเอาอิติปิโสวันละจบ สามสี่ นาที แล้วก็นั่งสงบจิตสงบใจว่าเออพรุ่งนี้ เราจะทำยังไงให้บ้านเรามีความสุขทำไงกับการทำงานให้มีความสุข
ครับ
อยู่ในสังคมให้มีความสุขมันยากมาก ในยุคนี้เพราะต่างคนต่างก็ หาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเอง
ครับ
ถ้าคนเราเกิดว่าไม่รู้จักคำว่าให้บ้างรับอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะทุกข์ได้เหมือนกัน แต่มันง่ายนะสำหรับการแบมือกับการที่จะคว่ำมือแล้วแบลง
อื
ว่ามันต้องตัดสินใจขณะที่ก่อนจะให้กำลังให้หลังจากให้มันก็ทุกข์ไปหมด
อืม
แต่ถ้าเกิดเราแบมือ
จะง่ายกว่าใช่ไหมครับ
มันแป๊บเดียวเอง
อืม
มันก็จะได้ทันที
ครับ
แต่ถามว่าความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่การที่ว่าเราจะรับ มันอยู่ที่การที่ว่าเราจะทำยังไงให้เรามีความสุขกับการที่เราได้เกิดมา ได้ชีวิตมาหกสิบเจ็ดสิบบางทีก็แปดสิบปี
ครับ
ก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดเราไม่รีบกอบโกยตั้งแต่วันนี้ เรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันที่จะไม่ได้หายใจขึ้นมา แล้วเงินทองที่เราหามาได้ครอบครัวเราก็ต้องพัดพรากจากกันไป
ครับ
ไม่มีอะไรที่จะอยู่จีรังยั่งยืนก็ถึงบอกว่านั่นแหละคือ ทุกอย่างมันมาเดี๋ยวมันก็ไป แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเรามามัวทะเลาะกัน มันก็ไม่มีใครผิดใครถูก
ครับ
มันเสียเวลามากกว่าแต่ที่เราจะใช้หัวสมองที่มีค่าของพวกเราเนี่ยเอามาช่วยแก้ไขปัญหา ให้แผ่นดินนี้อยู่ต่อไปได้ให้โรคภัยมันไปให้ได้ ก็สงสารพวกคณะหมอคณะแพทย์เหมือนกัน เพราะว่าแทบจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวไม่มีเวลาให้ตัวเองแต่โควิดมา
อย่างนี้ถือว่าเป็นการเสียสละมากๆให้ให้กับ ประชาชน
จะมีไม่กี่จำพวกหรอกที่ว่ายอมสละความเหนื่อยขนาดนี้แต่จะมี จะมีใครที่เอาออกมาให้สังคมได้รับรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันเนี่ยคนที่เขาเหนื่อยตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้ก็ยังไม่ได้พักเลย
ครับ
และเกิดเป็นเราบ้าง เราจะน้อยใจไหมกับสิ่งที่เราทุ่มเทไป
อืม
นี่แหละคือสังคมบางทีบางครั้ง เราถึงบอกว่าไอ้สิ่งดีมีอีกมากมายแต่สังคมก็ยังไม่รู้
ครับ
ก็เยอะแยะ แต่ถ้าเกิดเราช่วยกันคณะแพทย์ก็ดูแลกันไป
ครับ
ถ้าเกิดแล้วนั่นเสร็จแล้วสังคมก็จะน่าอยู่แล้วมันก็จะจับมือกันผ่านไปด้วยกันที่เราบอกว่า เราจะจับมือผ่านโควิดไปด้วยกัน แต่ตอนนี้มันสลัดมือกันก็เยอะแยะ
อืม
ไม่เอาแล้วไม่สู้แล้ว
ครับ
ถ้าเราไม่สู้สักคนหนึ่งแล้วคนอื่นล่ะ แต่ถ้าเกิดเราเจ็ดสิบกว่าล้านคนเราช่วยกัน เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปเรายังดีกว่าหลายๆประเทศอย่างอินเดียก็ดีเห็นไหม ตายกันติดกันเป็นวันหนึ่งไม่รู้กี่แสน
ครับ
แต่ของเรายังแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเราจับมือกันมีสติให้ผ่านไปให้ได้เดี๋ยวมันก็จบ
อืม เพราะฉะนั้นก็ถือว่ากำลังใจก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการที่จะ มาสร้างขวัญกำลังใจระหว่างแพทย์พยาบาลเองหรือว่าตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเราเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผมก็สุดท้ายนี้ครับหลวงพ่อคงจะอยากให้หลวงพ่อฝากอะไรไปถึงญาติโยมที่ติดตามชมอยู่สักนิดหนึ่งครับ
ก็เอาเถอะเราก็ทำบ้านเราให้ดีที่สุดทำบ้านเราให้มีความสุขก่อนก่อนจะหาความสุขนอกบ้าน ถ้าความสุขในบ้านเรายังหาไม่ได้กับคนที่เรารักทั้งนั้นเลยคนในบ้าน บางทีทุกวันนี้คุยกันกี่คำได้บางทีสองสามคำก็ทะเลาะกันแล้ว ถามว่าจิตเราก็ตกไปอีกแม้กระทั่งหาเงินก็เหนื่อยพออยู่แล้วมันเหนื่อยใจในบ้านอีกแล้วถ้าเกิดในบ้านเรายังหาไม่ได้ความสุข ก็ต้องไปหานอกบ้านคงไม่มีใครหยิบยื่นให้เราได้ ถึงบอกว่าขอฝากให้พวกเรานั้น มีสติอยู่ทุกๆวันแล้วก็ดูแลร่างกาย แล้วก็พยายามเซฟตัวเองให้มากที่สุดในยุคนี้ เงินทองปล่อยมันไว้ก่อน เรายังหาไม่ได้ตอนนี้ก็ปล่อยมัน แต่ถ้าเกิดเราสุขภาพเราแย่ไปแล้วเงินทองที่เราได้มาก็ต้องมารักษาตัวเองดีไม่ดีไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำไป ก็ขอฝากเอาไว้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่อยู่ใกล้ไกลเลยอยู่ที่ตัวเราเอง ที่เราจะยื่นให้คนที่เรารักได้หรือยัง ถ้าเกิดเรายังยื่นให้เขาไม่ได้ไอ้สิ่งที่ดีก็คงไม่กลับมาหาเราเหมือนกัน
ครับ ครับวันนี้ก็ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆนะครับที่ได้เมตตามอบสิ่งดีๆให้กับหลายๆท่านที่ได้ติดตามชมผ่านทางคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะมีรายการธรรมะกำลังใจอย่างนี้มาฝากให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามผ่านทางเพจวุฒิสภาสระบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผม Naphat24 กลิ่นเกษรกุลคงจะต้องล่ำลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีนะครับ